สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับฝูงหมาของเรานะครับ มีหมาอะไรบ้างครับนี่นี่ หมาปิกาจู มีหมานะครับ อันนี้ เป็นหมาไทยครับตัวนี้หมาไทย <laughs> มีหมาไทยอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้สีเหลือง มีอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้ นี่สีแดงตัวนี้ตัวนี้ขาเดี้ยงไปแล้ว แล้วก็มีหมาตัวนี้ ตัวนี้ขนปุยครับปุยตัวนี้ มีแว่นด้วยตัวนี้ อะไรครับหมาลับเบอร์ตัวนี้ เอาตัวนี้ เอาขาไปเลยครับยังวิ่งนี่ครับ เอาโอ้วิ่งดีมากตัวนี้เอาวิ่งนี่ครับวิ่งนี่ครับเอาเน่เน่เน่ หน้าตากวนมากตัวนี้เอาวิ่ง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  วิ่งไปวิ่งมาครับ มีอะไรครับ ซุปเปอร์ฮีโร่ของเราวันนี้ โอ้นี่ ไอรอนแมนครับ มีอะไรอีกครับ ลิงของเราครับลิงของเรา อ้าว อันนี้โอ้โห ลิงตัวนี้ดันมากครับลิงนี่ดันนะครับมา มีอะไรครับไก่ครับไก่เต้นได้ไหมเอาล้มไปแล้วเอาแดนมากล้มไปเลยครับ เอาแดนกระจายเลยครับ อ๋อ มีหมาครับหมาตัวนี้ นี่หมาพันธุ์ไทยครับตัวนี้เอาโดดโดดโดดด้วยครับ มีก็อตซิลล่าก็อตซิลล่า ก็อตซิลล่าเดินดิก็อตซิลล่าเดินดิ โอ้ตอนนี้เต้นกันมั่วหมดแล้วครับตอนนี้ เอาลิงดันนะครับลิงดันลิงดันเอาหมาครับหมาดิครับหมาปิกาจูดิ เอาหมาม่วงร่วมวงเลยครับ เอาหมาตัวนี้ครับหมานี่ อ๋อเน่หมาลับเบอร์ลับเบอร์ลับเบอร์ ลับเบอร์วิ่งนี่ครับลับเบอร์วิ่งดิ นี่เอาวิ่งชนแรงนะครับตอนนี้เอา เน่ เอาจะลิงวะนี่อ้าว ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย